อ้าวยังไงน้อง เคยเห็นนาคอสเวล2แก๊งหรือเปล่า ถึงพี่จะเวล3เมื่อตอนนี้ อ้าวอย่าพลาดอย่างนี้ เอาตายได้เลย first blood สิครับน้องอย่างนี้ สวัสดีครับพี่เทนทำอะไรครับ โอ้โหทำอะไรตรงพุ่มผม เฮ้ยอย่างนี้พี่เทนตายเลย โอ้โหแม่งนาคอสอิลูเมียดอเรีย combo โคตรโกง ฝันดีเทน เฮ้ย เอลสูพี่มาแล้วน้อง ไม่ไหวแล้วยืนแรกเลย น่าจะไหวอยู่ ปาบม้อย
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
ครับผมก็งับดีดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับหมายเลขบัญชีนะครับโอเค rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับโอเคเรามาดูวิธีการเดินเกมนาคอสใน patch ใหม่กันนั่นเองนะครับไม่ใช่ patch ใหม่แหละเป็น season rank นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมทำคลิปนาคอสไปเนี่ยก็4 เดือนที่แล้วเลยนะครับโคตรนาน นี่จะเป็นการกลับมา rerun อีกรอบสำหรับตัวละครแจ้งเกิดนั่นเองนะครับผมจะเริ่มฟาร์มที่ buff blue ก่อนนะครับนาคอส patch นี้เนาะแล้วก็ไม่ออกรองเท้าเช่นเดิม โอเคชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับและนี่จะเป็นคลิปการเดินเกมนะครับ ผมจะพยายามตัดออกให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นั่นเองจะไม่มีการตัดต่อให้มากนะครับเพื่อจะได้เห็นการเดินเกมว่าผมทำอะไรบ้างเนาะ ผมจะฟาร์ม blue นะครับแล้วก็ตี ฟาร์มตัวเล็ก1ตัวนะครับแล้วก็ตีฟาร์ม creep ของตัว offlane และทีนี้ผมก็จะ gank off เขาและ off เขาห้าวนะครับ ผมจะดูก่อนว่า offlane เนี่ยกดต้นเกมได้ไหมนะครับถ้าเป็นตัวอย่างพวกมาจ้าหรืออะไรพวกนี้ผมก็จะไม่มากดนะครับเนื่องจากว่าเสียเวลาเขาไม่ค่อยตายนะครับแต่ถ้าอย่างเป็นยาเนี่ยใส่เลยครับอันนี้พลาดละ เพราะว่าเขา dash ไป2รอบ ถ้าอย่างเข้ามาปุ๊บเสีย flicker อ้าวอย่างนี้ เอาตายได้นะเดี๋ยวรอ ตายละ ตายเลย ไม่รอดแล้วเขาไม่มี flick แล้วนะ ยังไงก็ตายใส่เลยเรียบร้อย first blood ครับเนี่ยเก็บ kill offlane ได้เสร็จผมจะเข้าแดงต่อนะ โอ้โหแดง ป่ามันเริ่มแดงเหรอวะ ถ้ามีแดงอ่ะผมจะเข้าแดงต่อนะครับใช่ แต่ผมก็จะดูอีกทีถ้าเป็น offlane เขาเป็นตัวต้นเกมแล้วเราเล่นไม่ได้เนี่ยผมก็จะแบบไม่เวทแดงนะฮะก็จะ ไม่ใช่ไม่เวทแดงสิหมายถึงว่าก็ไม่ดักเข้า offlane ก็เอาแดงเลยนะครับ ตื่นเต้นนะไม่ได้อัดคลิปนานหายไปประมาณเกือบ20 วันก็เกือบเดือนนะฮะพอดีผมติดงานหลายๆอย่างมากอยากทำต่อเนื่องมากๆแต่ไม่มีโอกาสเอ้ย โอเคไม่ได้พากตอนเทนตายนะคลิปนี้เป็นคลิปพากเอานะไม่ได้เล่นสดนะเพราะว่าผมอยากจะพากการเดินเกมนะบางทีผมก็พากไม่ทัน มันเกิด fight เร็วมากเกมนี้อ้าวงัดโดนยูเอแบบนี้ เสียกิ้งตายอยู่ดีลิกเตอร์เก็บได้ทีมเราเดินกัน work ด้วยเหรอครับตอนนี้อีลูเมียและอีลูเมียเล่นคู่ดอเรียบอกเลยโคตรปั่นประสาทและมีนาคอสช่วยแบบ chain CC โคตรโหดนะครับตอนนี้ บอกเลย เมื่อกี้เทนเขาจะมาแบบดักลาแป๊บแดงแต่ว่าเขาทำไม่ได้นะอ้าวพลาดอย่างนี้ดิครับเทนอย่างนี้โดนเล่นแล้ว เรียบร้อย ulti ปั๊บปั๊บหายครับ โอ้โหและ skin นาคอสนี่ skin โคตรสวยด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะมีสติ๊กเกอร์ลายตัวใหม่มาขายนะ <laughs> เราติดตามได้เลยนะ โอเค แต่ราคาก็ย่อมเยานะฝากใครที่อยากจะ support ผมก็ซื้อสติ๊กเกอร์ลายเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการ support ผมแล้วนะเอ้ยโอ้โหไม่คิดว่ามีเอนดอร์ไปเอนดอร์ถึงไหมเนี่ยอู้ โอ้ไปเอนดอร์ไม่ถึงคุณผู้ชม ไฟเมื่อกี้เอ้ยตรงกลางผมปิดได้หมดขออนุญาตงานครับตายแล้ว ulti ชุบโอเคหมดตี้ ว่าเลยเราขายดีมากแต่เอ้ยจริงๆทีมเราเล่นดีมากเลยผมกดโซโล่เนี่ยแต่ผมไม่คิดว่าทีมจะเล่นดีขนาดนี้ ไม่ยูเอมันปัด นะมันเจ็บมากกว่านี้ก่อนผมว่าเอ้ยเอลเอ้ยมันเจ็บปะเนี่ยเล่นได้เนี่ย ช็อตขออนุญาตเอ้ยเอลสูฟิกอย่างนี้เอ้ยผมว่าเล่นได้ทุกคน เดี๋ยวเราจังหวะ 2-1 เดี๋ยวเราจังหวะ 2-1 เข้าไป เดี๋ยวก่อน ขออนุญาต 2-1 งัดโดนเอลสูแตกไปครับ ยังไงวะวัดเลยมา ปึ๊บงัดออกพี่เทนไม่ปล่อยผมไปพี่เออ ข่วย <laughs> โอเค ดาว dark ดีหรือว่าเราจะยังไงดี รอ dark ตัวใหม่นะครับ <laughs> เปิดไม่ทันแล้วตัวนั้น ไม่มีอะไรทำก็แยกดันนะพยายามทำตังให้ snowball หลักๆแล้วป่า patch นี้ผมมองว่าไม่ต้องรวยเพราะป่า patch นี้มันหาตังค์ยากนะฮะ หาตังค์ยากที่นี้คือตีมอนป่ามันได้ตังค์ลดลงนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ตีมอนป่าได้รวยและป่ารวยแบกได้นะ ผมมองว่าเงินเทให้ mage กับ carry จะแบกได้ดีกว่านะครับแล้วก็ป่าทำหน้าที่เดินเกมส่วนใหญ่แต่หลักๆก็คือทำให้ตังค์ของตัวเองเนี่ย ไม่จนน้อยกว่า roam ทีมเราแล้วก็พยายามรวยให้มากกว่าป่าทีมตรงข้ามก็จะเล่นง่ายนะฮะ โอเคยิ่งรวยเยอะก็ยิ่งเดินเกมได้ดีนั่นเอง แต่ว่าแบบทรัพยากรไม่ควรเทให้ป่าอย่างเดียวแล้วนะ patch นี้ผมว่า จริงๆก็เป็นตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วล่ะ ขออภัยในเสียงไอนะพอดีไม่ค่อยสบายนะ โอเค แต่คือแบบไม่สบายก็ต้องอัดคลิปไงคิดถึงทุกคนหายไปตั้ง19 วัน ผมจะพยายามกลับมาทำ YouTube Short ด้วยนะครับเข้าใจว่าแบบหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะได้แบบสรุปเซลฟิตนาคอสภายใน1 นาทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองอุ้ย โอ้โหผมปัด1ผิดว่ะทุกคนมันต้องออกแดดออกแบบ1-2ออกแบบ จังหวะที่แบบหลบ damage ป้อมอ่ะแบบมันต้องไม่ใช่เข้าป้อมใหญ่ฝั่งซ้ายมันต้องแบบแดดออกมาผมกะจังหวะผิด พลาดจัดเลย อ่ะเมื่อกี้ผมจะใช้ท่าหนึ่งว้าไปอีกพุ่มนะแต่ว่าผมติดคือ ได้อย่างนี้ผมว่าผมเล็งแนวหลังหน้าตายแล้วปาดเดียวสุดเดียวหายเลยครับน้องติดคี จริงๆมันไม่ติดคีได้ไหมผมแรงถ้าติดคีปุ๊บได้เอายูเออย่างนี้หมับเขาให้ เรียบร้อยเลยครับผู้ชม จบเกมแล้ว จบเกมโอ้โห8 นาที7 นาทีมั้งเนี่ย ไม่ใช่จบเกมภายใน11นาที8 นาที7นาทีหมายถึงเวลาคลิปนะ <laughs> โอเค เรียบร้อยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะครับ หวังว่าจะได้เทคนิคดีๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นั่นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม